ปลดล็อกได้สักทีครับนะรู้สึกยังไงบ้างครับเกมนี้
ก็ชื่นชมเด็กๆครับเพราะว่าเราทำงานหนักมาทั้งสัปดาห์นะครับแล้วเราต้องมาเล่นแต่มันเป็นเกมไม่ง่ายเพราะว่าแต่ละเกมที่เราเล่นมันเกมไม่ง่ายเพราะเราต้องไปเล่นเกมรุกนะครับแต่ว่าคิดว่าเราก็ต้องไปซ้อมให้หนักขึ้นเรามีโอกาสจบสกอร์แต่มันทำไม่ได้นะครับก็ต้องไปลูกเสียประตูเงี้ยเสียจะเป็นจังหวะ2เราก็ต้องไปแก้อีกครับผม
พูดถึงวันนี้เกมรุกค่อนข้างได้หลายอันนี้เลยตรงกรอบมองไงบ้างครับเกมรุกวันนี้ของเรา
ก็ดีขึ้นครับแต่ว่ามันก็ต้องมีมันก็ยังบอกว่ายังมีโอกาสอีกที่จะจบสกอร์แต่มันจบไม่ได้แต่ว่าก็ต้องไปปรับอีกนะครับเพื่อให้ทีมมันลงตัวและพัฒนาให้มากที่สุดครับ
พูดถึงช็อตใบแดงหน่อยครับของไคเก้มองไง
จริงๆมันมองไม่เห็นหรอกครับเพราะว่าเราไม่เห็นถ้ามี VAR มันก็จะโอเคแต่ที่มันไม่มีเราก็ไม่รู้ครับเราถือว่าไม่ว่ากันสุดท้าย อย่างไคเก้ทำอะไรเราก็จะรู้ว่าเขาทำไม่ทำเขาจะรู้ตัวเองครับผม
ถามได้วันนี้สบายใจขึ้นไหมครับ
ก็มันก็โอเคปลดล็อกสำหรับเด็กๆทุกคนเด็กๆทุกคนถึงแม้เราจะแพ้มาแต่เราก็ตั้งใจซ้อมนะครับโอเคถือว่าก็ชื่นชมน้องๆทุกๆคนเลยทั้งตัวจริงและตัวสำรองครับผม
วันนี้แฟนบอลมาเชียร์กันเยอะเลยครับอยากบอกอะไรบ้าง
ก็ขอบคุณจริงๆครับก็อย่างน้อยแฟนพัทยายังไงก็ขอให้เหนียวแน่นอย่างนี้ตลอดทั้งในบ้านและนอกบ้านครับผม
นะครับวันนี้รู้สึกไงบ้างครับกับเกมวันนี้ชัยชนะ
ก็รู้สึกดีใจครับที่เก็บ3แต้ม ได้ครับมันเป็น ปลดล็อกได้ครับมันอึดอัดมาครับก็ดีใจครับรู้สึกดีใจมากๆเลยครับ
วันนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเป็นไงบ้างครับเล่นช่วยกันเล่นมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็โหเกิน 100% อยู่แล้วครับเรามาเพื่อชัยชนะอยู่แล้วครับ
พูดถึง วันนี้เรายิงประตูได้ด้วยรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ ดีใจแล้วครับรู้สึกดีใจอย่างเดียวไม่มีอะไรมากเลยครับ ก็ขอบคุณทุกคนครับที่ช่วยกันเล่นครับวันนี้
คิดว่าตัวเองยังต้องพัฒนาต่อไปมากน้อยแค่ไหนครับ
โอ้ก็ต้องฝึกซ้อมให้หนักมากขึ้นกว่าเดิมครับ
ครับวันนี้อยากจะบอกอะไรกับผู้ใหญ่สตาฟโค้ชแล้วก็แฟนบอลวันนี้ของทีมเราบ้างครับ
ก็ขอขอบคุณผู้บริหารสตาฟโค้ชแล้วก็เพื่อนร่วมทีมครับแล้วก็แฟนบอลครับที่เข้ามาเชียร์เรา แล้วก็ขอบคุณน้าเทิดครับที่ให้โอกาสผมครับ นัดหน้ากับกบินเดี๋ยวพวกเราจะทำให้เต็มที่ครับฝากมาเชียร์พวกเราด้วยครับ
ครับ